ถ้าใครยกเลิกติดตามผมเนี่ย แล้วเกิดว่าผมอะ ตอนเนี้ยมีแค่ 1,900 คนแล้วครับ แล้ว เมื่อตอนนั้นเนี่ย ไม่น่าจะยกเลิกติดตามนะครับ แต่ว่าผม ไม่ได้อะไรไปบอกเลย แบบพลาดอักษรย่อขนาดนี้ แล้วปกติที่แล้ว เมื่อตอนแชทสดที่ผ่านมา คลิปที่ซากุระสกูซิมูเลเตอร์ ส่งข้อความมาที่ ได้ด่วน เพราะว่า อาจไม่ดู ตรงฟุกตรงนี้ครับ อย่าลืมติดตามให้ผม 2,000 ซับนะครับ แล้วถ้าถึง 2,000 ซับแล้วผมจะคิดยังไง ที่มันเป็นอย่างนั้นอะ ไม่ใครก็ได้ที่พูด เพราะว่า แชทโทรสดอะ ไม่น่าจะส่งมาตั้งงาน แล้วก็ไปโดนนะครับ เดี๋ยวผมหานี่ก่อนแบบ หาของก่อน เดี๋ยวมานะครับผม นี่มันจะเป็นกระเป๋าแบบว่า เราสามารถ เล่นเกมก็ได้ครับ อุ้ยเฮีย โอ้ยมาก็ รถพยาบาลมา เดี๋ยว หาก่อน หาก่อนแป๊บเดียว โอ้ย มันเจอกับอะไรวะ เฮ้ย เอา ต้องหานี่ปะ อ้าว ตายเลย ต่อยมันเลย เฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ยตำรวจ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 มาช่วย ตำรวจมาช่วยเว้ย เอ้ย ยิงหัวเลย เอา อยู่นิ่งๆเลย เอาตายยังวะ อ้าว ตาค้างไปเลย
Can I help you?
เอาว่าไงวะโอ้ยไม่ได้ว่าอะไรเลยแบบเนี้ย ทำอะไรให้มันดีๆมากเลย โอ้ย ง่างศึกประเทศไทยของเรา ไม่ได้อยู่ในนี้ด้วย แล้วก็หลุดกันนะ ขอโจรมั่งดิ อีบักนั่นนี่ คุณตำรวจคุณตำรวจไปไหนวะคุณตำรวจ เอา โดนไปสักหนึ่งคนแล้วโอ้ เฮ้ย มันไปช่วย เดี๋ยวกบเพื่อภาพเลยช้าๆ เออไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
Give up. Just don't shoot me, please.
เอ้ยหวยไอ้ควาย เอา มันร้องทำไมของมันวะน่ะ เป็นไรวะ อีบักนะเว้ยเฮ้ย ไม่น่ากลัวจะโบย มันจะขโมยเลย ไม่อย่างเดียวเลย เออผู้กองนั้นผม มันทำอะไรแล้วเนี่ย ดูมันดิ ดูดิ ขนาดไอ้นั่นยัง ไม่สามารถที่จะทำ